ในวันพรุ่งนี้นะครับตอนเที่ยงศาลรัฐธรรมนูญก็จะมีการวินิจฉัยสถานะของรัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรว่าสุดท้ายแล้วท่านนายกรัฐมนตรีจะพ้นไปเพียงท่านเดียวหรือว่าจะต้องไปทั้งคณะในความเป็นรัฐบาลรักษาการนะครับซึ่งก็เป็นอีกวันหนึ่งที่จะดูว่าอนาคตทางการเมืองไทยจะเป็นอย่างไรนะครับรายการฟันธงคืนนี้มาฟังการวิเคราะห์หรือว่าการพูดคุยในข้อเสนอของกลุ่มเครือข่ายภาคประชาชนที่เรียกตัวเองว่ากลุ่มขั้วที่สามในการที่จะให้ขั้วขัดแย้งต่างๆนั้นถอยกันคนละก้าวเพื่อหาทางออกและก็ปฏิรูปประเทศอย่างสันติวิธีนะครับโดยพูดคุยกับอาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์นะครับจากคณะวิทยาศาสตร์ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากที่ร่วมรายการอาจารย์ฮะ
ครับผม
ก่อนที่จะพูดถึงแนวทางหรือข้อเสนอของเครือข่ายภาคประชาชนหรือที่เรียกว่ากลุ่มขั้วที่สามเนี่ย
ครับ ครับ
อาจารย์คิดอย่างไรหรือว่ามองอย่างไรกับการคาดการณ์ของศาลรัฐธรรมนูญในวันพรุ่งนี้ซึ่ง
อืม
<laughs> ซึ่งจะเรียกว่าเป็นการตัดสินอนาคตของรัฐบาลชุดนี้รวมทั้งอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของอนาคตทางการเมืองด้วยอาจารย์นะฮะ
ครับ ค่อนข้างค่อนข้างจะมีแนวโน้ม เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวนะครับ ที่จะออกแนวโน้มมาทางที่ว่าท่านนายกอาจจะถูกถอดถอน
ว่า ฮะ
ในกรณีนี้เอ่อแต่
แต่ว่าจะไปทั้งคณะหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องติดตามใช่ไหมครับ
อันนี้เป็นประเด็นหนึ่งใช่ครับแต่คิดว่าน่าจะผมโดยส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะเป็นรายบุคคล อย่างน้อยรายบุคคลแน่ๆแต่ปัญหาคือคงจะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ตามมาว่าเป็นเรื่องที่เหมาะสมแค่ไหนในการตัดสินตรงนี้
อ่า ครับ อืม อืมครับ
เทียบเคียงกับในกรณีในอดีตที่เคยมีการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการระดับสูง
ครับ
ทำไมในอดีตถึงไม่มีปัญหาทำไมครั้งนี้ถึงมีปัญหาประเด็นพวกนี้ต้องมีการถกเถียงกันในอนาคตแน่ๆครับ
อืม ครับ ถกเถียงกันอนาคตแน่ๆใช่ฮะทีนี้ถ้าอย่างนั้นข้อเสนอของกลุ่มขั้วที่สามแน่นอนเพราะว่า เมื่อมีคำวินิจฉัยออกมาเนี่ยจะต้องส่งผลต่อข้อเสนอที่อาจารย์กำลังจะเสนอออกไปนะครับถ้าสมมุติว่า ข้อเสนอของอาจารย์เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้ง ยี่สิบ กรกฎาคมซึ่งเราก็ค่อนข้างจะไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดว่าศาลรัฐธรรมนูญมีการวินิจฉัยออกมาแล้วพ้นไปทั้งคณะแล้วศาลรัฐธรรมนูญก็มีการชี้เรื่องของที่มาของรัฐบาลเฉพาะกิจด้วยเนี่ยนะฮะนั่นหมายถึงว่าการเลือกตั้ง ยี่สิบ กรกฎาคมที่กกต.ตกลงกับรัฐบาลชุดนี้ก็อาจจะต้องอาจจะต้องยกเลิกไปหรือเปล่า
ผม
เพราะฉะนั้นถ้าถ้าดูในข้อเสนอหรือทางออกของกลุ่มเครือข่ายภาคประชาชนขั้วที่สามเนี่ย
ครับ
จะเสนออะไรในภาวะที่ยังเหมือนกับยังไม่ชัดเจนอะไรสักอย่างในในภาวะแบบนี้อาจารย์
เดี๋ยวคงเป็นสิ่งที่เราคงได้คุยกันต่อไปครับ แต่ว่าเป้าหมายที่เราได้คุณจอมคุยไปแล้ว
ครับ
คือว่าเราเน้นว่าจริงๆเราต้องการทั้งการปฏิรูป
อือฮึ
เราต้องการให้การเกิดการเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตยด้วย ฉะนั้นแนวโน้มที่เราคิดหวังไว้คือมีการเลือกตั้งเกิดขึ้นก่อน
ครับ
และนำไปสู่การปฏิรูปและเลือกตั้ง
อ๋อ
แต่คำถามคือว่า ยี่สิบ กรกฎาคมจะได้เลือกตั้งไหม
มันจะเกิดได้ไหมอ่า
เออโดยการประเมินของผมเองเนี่ยตามหลักแล้วไม่ควรจะมีปัญหาในเชิงครม.ทั้งคณะ
ครับ
เพราะถ้าเรานึกภาพว่าวันที่มีการแต่งตั้งโยกย้ายคุณถวิลไพศาลเนี่ยเข้าใจว่าครม.ไม่ได้อยู่ครบทั้งคณะ
อืม
ฉะนั้นถ้าเราดูบรรทัดฐานในอดีตเนี่ยไม่ใช่ว่าทุกคนจะต้องถูกถอดถอนหรือล้มไป
ครับ
ต้องเป็นแค่บางท่านที่ไม่ได้อยู่ในครม.ในวันนั้นที่ประชุมเนี่ยน่าจะยังอยู่ต่อ
ครับ
ซึ่งก็ต้องเป็นเรื่องที่ถกเถียงต่อไป
อ๋อ อันนี้คือสิ่งที่เป็นการคาดการณ์ของอาจารย์นะว่าการ
ผมคาดการณ์ครับฮะ
การที่มีการย้ายนายถวิลเปลี่ยนศรีนะฮะที่ไปเป็นเลขาสมชอันนั้นจะส่งผลให้รัฐบาลต้องไปทั้งคณะหรือเปล่าแต่ถ้าไปทั้งคณะนี่คือเป็นประเด็นที่
ครับ ใช่ครับ
ที่จะต้องจะต้องคิดกันใหม่เหมือนกันว่าจะมีทางออกอย่างไรแต่ทีนี้ ในสมมุติฐานของอาจารย์นะในกลุ่มขั้วที่สามถ้าสมมุติว่าไปเฉพาะนายกและครม.บางคนที่นั่งประชุมครม.ในในในการออกมติในวันนั้นสมมุติอย่างนั้นนะก็ยังคงมีเหลือครม.หรือรัฐมนตรีบางท่าน
ครับ ครับ ใช่ครับ
ที่ยังคงอยู่
ครับอันนี้เป็นประเด็นที่ต้องถกเถียงกันต่อไป
ถ้าเกิด อ่าถ้าเป็นประเด็นนี้อาจารย์ฮะ
ครับ
ข้อเสนอของอาจารย์จะออกมาอย่างไรถ้าหากว่ายังคงมีครม.บางท่านที่อาจจะเป็น รัฐบาลรักษาการหรือมาเป็นนายกรักษาการชั่วขณะเนี่ยข้อเสนอจะเสนอตรงนี้อย่างไร
คือตรงนี้ก็คงต้องรอว่าครม.ที่เกิดขึ้นตรงนั้นนะครับจะได้คุยกับทางกกต.ว่ายังไงบ้างผมหวังว่าการการพูดคุยก็คือยังคำนงดำรงให้เกิดการเลือกตั้งใน ยี่สิบ กรกฎาคมเกิดขึ้น
ครับ
มากกว่าการที่จะเกิดสุญญากาศทางการเมือง
อือฮึ
คำนี้มันไม่ควรจะเกิดขึ้นในระบบประชาธิปไตยจริงๆแล้วนะครับเราหวังว่ายังดำเนินตามขั้นตอนปกติได้ครับ
อืม อ่า ครับถ้า จากบนพื้นฐานหรือสมมุติฐานว่ายังคงมีเหลือครม.ให้ทำหน้าที่เป็นรัฐบาลรักษาการต่อไปเนี่ยนะครับข้อเสนอของอาจารย์ในการที่จะถอยกันคนละก้าวแล้วก็นำไปสู่การปฏิรูปอย่างสันติวิธีเนี่ยนะครับอาจารย์ฮะ
ครับ
ข้อเสนอของกลุ่มเครือข่ายกลุ่มขั้วที่สามคืออะไรบ้างอาจารย์
ครับ จริงๆเราคุยกันไว้ตั้งแต่นานแล้วครั้งก่อนผมมาเคยเคยคุณจอมแต่ก่อนก่อนเลือกตั้งสองกุมภา
ใช่ครับ ยังคงเป็นข้อเสนอเดิม
จริงๆคล้ายๆเดิมเลยครับไม่ได้แตกต่างเราบอกว่านั่นคือทางออกตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว
ครับ
แต่ว่าเราก็ดำเนินการในเส้นทางที่ผมว่าเหมือนลงทางไปค่อนข้างเยอะในช่วงเวลาที่ผ่านมาโอเคเรามีการเลือกตั้งเกิดขึ้นจริงแต่สุดท้ายเรามีการเรื่องของการล้มการเลือกตั้งขัดขวางการเลือกตั้งเกิดขึ้นได้
อืม ครับ อืม
ซึ่งทำให้กลไกประชาธิปไตยในบ้านเรามันมันบิดเบี้ยวไปค่อนข้างเยอะแต่ยังคิดว่านี่คือทางออกทางเดียวที่จะสงบสันติอย่างแท้จริงได้
ครับ อืม
ในช่วงเวลาที่ผ่านมาประมาณสัปดาห์ที่ผ่านมาผมก็รอคาด รอฟังท่านอภิสิทธิ์ว่าท่านจะมีรถแมพใหม่ๆขึ้นมาเพื่อให้เป็นทางออกไหมเราพบว่าประชาธิปัตย์เองเนี่ยก็ยังคิดเริ่มคิดคล้ายเรามากขึ้น
อืม ครับ
ว่าเราไม่สามารถจะปฏิรูปก่อนเลือกตั้งได้เมื่อก่อนวัฒกรรมที่เราเคยมีถกเถียงกันตอนสองสองกุมภาคือการว่าปฏิรูปก่อนเลือกตั้งหรือเลือกตั้งก่อนปฏิรูปเราพบว่าทำไม่ได้
อ่า ครับ อืม ครับ
เพราะถ้าคุณไม่มีสภาคุณไม่สามารถออกกฎหมายใดๆในการปฏิรูปได้เลย
อืม
ฉะนั้นผมคิดว่าณวันนั้นเมื่อประมาณสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยค่อนข้างจะดีใจนะเราค่อนข้างจะเห็นภาพว่าโอเคมีคนเห็นตรงกันแล้วว่ามันต้องมีการเลือกตั้งก่อนจะนำไปสู่ปฏิรูปได้ประชาธิปัตย์ซึ่งสำคัญมากๆเลย
อืม โดยเฉพาะอย่างยิ่งประชาธิปัตย์ อ่า ครับ
มีความเห็นตรงกันว่าจะไม่อยากให้เกิดปฏิวัติรัฐประหารความเห็นตรงกันว่าไม่อยากให้เกิดเรื่องของการเกิดสุญญากาศหรือการมีปัญหาทางการเมืองให้มันเดินหน้าต่อไปได้
ครับ อืม ครับ
แต่ว่าพอท่านแถลงออกมาเนี่ยสิ่งที่ท่านแถลงออกมาเนี่ยยังไม่ค่อยเป็นรถแมพที่ผมพอใจกัน
ครับอะไรคือสิ่งที่ไม่พอใจฮะ
คิดว่ามัน มันมีประเด็นเดิมๆที่วนกลับมาอีกทีครับเช่นเรื่องบอกว่าการมีขอให้ท่านนายกและครม.ลาออกทั้งคณะ
เช่น ลาออก อ่าฮะ
ซึ่งก็เป็นประเด็นที่มันมีความขัดแย้งในเชิงของรัฐธรรมนูญเกิดขึ้นมากนักนิติศาสตร์หลายๆท่านบอกว่าทำไม่ได้เพราะทำปุ๊บผิดรัฐธรรมนูญเลยจะมีการฟ้องร้องกันต่อไป
อืม ครับ อืม อืม
ซึ่งก็เป็นเรื่องที่เป็นปัญหาหรือแม้แต่การบอกว่าให้ลาออกมาเพื่อให้มีการตั้งครม.คนกลาง
อืม อืม
ครม.จากคนนอกและโดยเฉพาะเรื่องนายกคนกลาง
ครับ
ซึ่งอาจจะไม่ใช่สส
อืม
ซึ่งประเด็นพวกนี้เป็นประเด็นที่ภาคประชาชนโดยเฉพาะอย่างอย่างเคสของผมเนี่ยคือคนที่ผ่านพฤษภาธมิฬมา
ครับ อืม
ซึ่งเราเราผ่านการพยายามต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยที่เต็มใบ
ครับ
ให้มีนายกที่มาจากการเลือกตั้งเป็นตัวแทนประชาชนจริงๆเนี่ย
อืม
ตรงนี้มันไม่ใช่ละ
อืม
ฉะนั้นเราก็บอกว่าโอเคในในเรื่องของรถแมพที่ท่านพิเศษเสนอมายังไม่ค่อยตรงใจเราเราขอเอารถแมพเดิมที่เราเคยคุยไว้ตั้งแต่ก่อนสองกุมภาพันธ์เนี่ยกลับมานำเสนออีกครั้งและยังคิดว่าเป็นทางออกที่ทำได้คือถอยคนละก้าวที่ว่าครับ
ครับ อืม อืมครับนั่นหมายถึงว่าทางกลุ่มขั้วที่สามเห็นว่าจะต้องไปสู่การเลือกตั้งก่อน
ใช่ครับ
แต่ว่า คิดว่ากลุ่มกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่ เป็นกลุ่มใหญ่ของประเทศณเวลานี้ไหมครับอันนี้อันนี้ประเมินไม่ได้ใช่ไหม
เข้าใจครับคือ
แต่ว่าแต่ว่าเครือข่ายต่างๆทำไมถึงคิดว่าการเลือกตั้งก่อนจึงเป็นการ แก้ปัญหาหรือหาทางออกอย่างสันติวิธีฮะ
คือจริงๆการ
ในภาวะที่คนก็ไม่เห็นด้วยกับการเลือกตั้งก็ก็ไม่น้อย
ใช่ครับ จริงๆจุดเริ่มต้นจริงๆคงจะต้องมาจากการเจรจาเหมือนเดิมที่เราเคยพูดเราต้องหาทางทำให้เขาสงบสงบศึกชั่วคราวให้ได้ซึ่งตรงนั้นเป็นประเด็นใหญ่ที่ต้องคุยกันต่อไปว่าทำยังไง
ครับ อืม ครับ
จะเป็นเรื่องของประชาชนขึ้นมาร่วมกันบอกว่าทั้งสองฝ่ายพอได้แล้วได้ไหมเพราะเบื่อแล้วหรือว่าทำความเสียหายบ้านเมืองมาเยอะ
อืม ครับ
ตอนนี้มีคนตายไปยี่สิบกว่าคนแล้วนะในช่วงที่ผ่านมาคนบาดเจ็บเกือบพันคนแล้วเศรษฐกิจเสียหายไปหลักแสนล้านแล้วตรงนี้จะถอยกลับมาได้ไหมหรือจะให้เป็นเดินหน้าต่อไป
ครับ อืม ครับ
นี่ถ้าเกิดสมมุติว่าเขาถอยกันมาได้จริงๆยอมสงบศึกจริงๆแล้วผมคิดว่าทางออกคืออย่างที่ว่าคือไปเลือกตั้งก่อนยี่สิบกุมภาพันธ์เอ่อยี่สิบกรกฎาคมนี้เลือกตั้งให้สำเร็จแล้วมาค่อยคิดเรื่องกระบวนการปฏิรูปในหนึ่งปีกัน
กรกฎาครับ อืม
ซึ่งก็เคยมีคนเสนอเยอะแล้วนะว่าทำตรงนี้ได้ให้มีสัตยาบันร่วมกันถอยคนละก้าวท่านนายกยิ่งลักษณ์ถ้าท่านอยู่ในรักษาการตอนเนี้ยก็ช่วยเว้นวรรคชั่วคราวสักครู่เป็นการแสดงสปิริต
ครับ ครับ อืม ครับ
ทางพิสิทธิ์ก็เป็นวรรคชั่วคราวแสดงสปิริตร่วมกันขึ้นมาตั้งครม.
อืม
ซึ่งผมมองว่าจริงๆครม.ใหม่ที่เกิดขึ้นถ้าถ้ามีการเลือกตั้งเกิดขึ้นได้เนี่ยนายกก็ยังต้องเป็นสส
ใช่ครับ
เรามีสสห้าร้อยคนเนี่ยมันต้องมีสักคนหนึ่งแหละที่พอเป็นที่ยอมรับของคนทั้งสภาหรือคนในประชาชนประชาชนทั่วไป
อืม ครับ ครับ
ยอมรับได้
อืม
และถึงเวลาจะตั้งครม.ค่อยไปหา
อืม
ถ้าคิดว่าจะหาคนนอกเข้ามาตรงนี้ทำได้ตามรัฐธรรมนูญ
ใครใครจะเป็นคนหาในแนวคิดของขั้วที่สามครับว่าเมื่อเลือกตั้งแล้วยี่สิบกรกฎาคมผ่านไปเลือกตั้งแล้วแล้วก็มีมีพรรคที่ชนะเลือกตั้งมา
ครับ
กี่กี่พรรคก็แล้วแต่ พรรคกลุ่มนี้เหรอฮะไปหาคนที่เป็นครมหรือใคร
ไม่ได้ครับคือคือตอนนี้เราต้องมองในในเชิงของการที่มองในเอาใจเขาใส่ใจเราทั้งสองฝ่าย
ครับ
ผมเองอยู่ตรงกลางผมพอจะเห็นภาพว่าทำไมมวลชนของกปปสเขาถึงอยากให้มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นผมมองมวลชนของเสื้อแดงอยากให้มีการเปลี่ยนแปลงขึ้นเราต้องมองตรงกลางได้อย่างเช่นการที่เราบอกว่าให้มีการเลือกตั้งตามปกติและพรรคที่ชนะการเลือกตั้งเป็นคนที่ดูแลอำนาจทั้งหมด
อืม ครับ อืม อืม ครับ
ในการดำเนินการต่อไปแน่นอนคนที่เป็นมวลชนของกปปสย่อมไม่ไว้ใจ
ใช่ครับ
เพราะเขาก็มองว่าที่ผ่านมาในการที่เป็นรัฐบาลมา สองสาม ปีนี้ทำหลายๆประเด็นที่เขาไม่มั่นใจหรือมองย้อนกลับไปถึงสมัยท่านทักษิณ
อืม
ซึ่งอย่างนี้เราจำเป็นในสถานการณ์ฉุกเฉินขนาดนี้เราจำเป็นต้องลดภาวะนี้ลงมา
อืม
ต้องหาทางทำให้เกิดการตั้งครม.ที่คนทั้งหลายๆฝ่ายเนี่ยร่วมมือกันได้
อ่ะ
ซึ่งนี่เป็นเรื่องยากมาก
ครับครม.จะมาอย่างไรถ้าสมมติว่าเลือกตั้งยี่สิบกรกฎาคมมาแล้วแล้วก็เป็นครม.ที่ยอมรับของทุกฝ่ายจริงๆแต่ถ้าผ่านการเลือกตั้งมาแล้วเราก็พิสูจน์ได้ว่านั่นคือคนส่วนใหญ่ต้องการให้ คณะรัฐมนตรีชุดนี้หรือพรรคการเมืองกลุ่มนี้เข้ามาบริหารประเทศอันนั้นก็คงอาจจะหมดข้อข้อสงสัยถูกไหมฮะหรือว่าจะหมดประเด็นข้อโต้แย้ง
เราอาจจะต้อง ครับ เราจะต้องมองอีกครั้งอย่างที่ผมเกริ่นไปเมื่อกี้ครับว่าเราอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ไม่ปกติแล้วณวันนี้ไม่ปกติมากๆเลยเราไม่สามารถใช้กลไกประชาธิปไตยตามปกติซึ่งผมหวังอยากเห็นอย่างนั้นนะ
ฮะ อ่า ครับ
เราไม่สามารถทำได้การที่พรรคที่เป็นเสียงข้างข้างมากหรือว่าตัวแทนของคนทั้งคนส่วนใหญ่ของประเทศจะเป็นคนที่ดำเนินการทุกอย่างไปเนี่ยคงทำยากในวันนี้
ครับ อืม
วันนี้จะจำเป็นจะต้องทำกระบวนการใดที่ให้คนทั้งประเทศเข้ามาร่วมมีส่วนร่วมด้วยกันอย่างเช่นนี้เกริ่นว่าเราต้องการเวลาหนึ่งปีในการปฏิรูป
อืม ครับ
ก่อนไปเลือกตั้งจริงจัง คือผมมองผมมองว่าตอนนี้เป็นการเลือกตั้งเพื่อชั่วคราว
อืม
ฉะนั้นในอนาคตเมื่อหลังจากปฏิรูปเสร็จเรียบร้อยคุณตั้งสภาขึ้นมามีการแก้ไขกฎหมายหรือแก้รัฐธรรมนูญเกิดขึ้นในอนาคตตอนนั้นน่ะเลือกตั้งจริงจังและตอนนั้นน่ะถ้าเกิดใครชนะการเลือกตั้งและกฎกติกาใหม่
ครับ อืม
ทุกฝ่ายต้องยอมรับ
อืมครับ
แต่แต่กว่าจะถึงตรงนั้นได้เส้นทางมันยาว
ครับ
มันจำเป็นต้องใช้ทั้งแรงผลักดันทั้งจากข้างล่างคือประชาชนทั่วไป
อืม
ต้องเริ่มกันพูดแล้วว่าไม่ไหวเลยนะสถานการณ์ขนาดนี้
อืม
คนจากข้างบนทั้งภาคธุรกิจทั้งภาคที่เป็นชนชั้นนำทั่วๆไป
ครับ ครับ
ต้องมาช่วยกันพูดว่าก็ต้องการเปลี่ยนแปลงแล้ว
อืม
ซึ่งผมเชื่อว่าถ้ามันมีการพูดอย่างจริงๆนะวันนั้นการตั้งครม.ที่ว่าเป็นกลางๆเนี่ยไม่ยากหรอกแต่ปัญหาของเราคือเราจะเริ่มยังไงหรือเราจะปล่อยให้เส้นทางเป็นอย่างวันนี้เป็นต้น
อืม ครับครับ ข้อเสนอของอาจารย์นี่ก็คืออยู่บนพื้นฐานของการยังมีรัฐบาล รักษาการชุดนี้อยู่จะเหลือกี่ท่านก็แล้วแต่
ครับ
ยังคงมีอยู่และ
ครับ
เลือกตั้งต้องเป็น ยี่สิบ กรกฎาคมตามที่คุยไว้
ครับ ครับ
นะแต่ที่นี้ถ้าเกิดไม่ใช่เป็นอย่างนั้นสมมติว่าพรุ่งนี้ศาลรัฐธรรมนูญออกมาวินิจฉัยบอกว่าไปทั้งคณะ
ครับ
และศาลรัฐธรรมนูญอาจจะชี้ด้วยว่า รัฐบาลเฉพาะกิจที่จะมาชั่วคราวเพื่อให้เกิดการปฏิรูปและอยู่ชั่วคราวนำไปสู่การเลือกตั้งครั้งใหม่เนี่ยถ้าเกิดศาลรัฐธรรมนูญมีการชี้ด้วยว่าที่มาของรัฐบาลเฉพาะกิจนี้มาอย่างไรเช่นอาจประธานวุฒิสภาอาจจะเป็นคนเสนออะไรต่างๆเนี่ยถ้าออกมารูปแบบนี้ล่ะ
ครับ
กลุ่มขั้วที่สามจะรับได้ไหมครับ
คือผมมองว่าในในส่วนตัวผมยังมองว่าอาจจะยังไม่เกิดการชี้ขนาดนั้น ผมคิดว่านะยังไม่เกิดการชี้ขนาดนั้นว่าจะมีการตั้งครม.ในลักษณะไหน
อ๋อครับ
แต่ถ้ามีขึ้นมาจริงๆเนี่ยอันนี้เป็นปัญหาแล้ว
อือฮึ
มันจะเป็นการเปลี่ยนพาราไดม์เปลี่ยนมุมมองของสังคมไทยไปอย่างมาก
อืม อืม
เราจะจะทำการเราจะคิดว่าจินตนาการไม่ถูกเลยแหละ
อืม
ว่าสัปดาห์หน้าจะเกิดอะไรขึ้นมาบ้าง
ครับ
มันจะมีการลุกฮือต่อต้านเกิดขึ้นไหม
อือฮึ
จะมีการใช้กำลังเกิดขึ้นไหม
ครับ
เออในส่วนของของพวกเราที่เป็นคนกลางๆทั่วๆไปประชาชนทั่วๆไปเนี่ยเราคงไม่สามารถทำอย่างนั้นได้
ครับ
แต่ความรู้สึกที่มีในใจล่ะณวันนี้ผมคุยกับคนหลายๆคนแม้กระทั่งคนที่เขาบอกว่าเป็นเชียร์กปปสนะ
อือฮึ อืม ครับ
แต่หลังจากที่เขาผ่านตอนเลือกตั้งสองกุมภาพันธ์มาที่มีการขัดขวางการเลือกตั้งวันนั้นจริงๆกองเชียร์กปปสหรือประชาธิปัตย์หลายๆคนก็คิดว่าจะลงเลือกตั้งนะ
ครับ อืม
แต่พอมีการขัดขวางเกิดขึ้นมันเริ่มเห็นบางอย่างว่าทำไมกลไกของประชาธิปไตยมันถึงเปลี่ยนแปลงไป
อืม
ฉะนั้นผมก็ห่วงว่าถ้าเกิดมันมีการเปลี่ยนแปลงที่ว่าจริงๆ
ครับ
มีการทำให้เกิดสุญญากาศขึ้นมาจริงๆต้องมีการตั้งครม.คนกลางคนนอกขึ้นมาจริงๆมุมมองของสังคมไทยมันจะเปลี่ยนไปมากและผมเดาไม่ถูกเลยว่ามันจะนำไปสู่อะไรบางทีเราจะนำไปสู่ความเรียบร้อยกระทันหันเลย
อืม อืม
ไม่ไม่รู้นั่นที่คือคนไทยเป็นสังคมที่แปลกมากอาจจะบอกเรียบร้อยไม่มีใครว่าอะไรเลยหรืออาจจะกลับข้างเป็นการลุกฮือขึ้นมารุนแรงก็ได้
อืม อืม อืมอืม
ฉะนั้นมันเป็นเรื่องที่เปราะบางมากและผมหวังว่าจะไม่เกิดเช่นนั้นผมยังหวังว่าการเลือกตั้งยังเป็นทางออกของของสังคมได้
อืมครับทีนี้การเลือกตั้ง ถ้าจะให้เป็นทางออกของสังคมได้นั่นหมายถึงว่า ก่อนที่จะไปสู่การเลือกตั้งต้องคุยกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดให้กกตเดินหน้าเลือกตั้งเลยแล้วก็หลังเลือกตั้งเสร็จค่อยคุยกันอย่างนี้อย่างนี้ไม่ไม่ไม่มีทางที่จะคุยกันได้เหรอฮะ
ไม่มีทางเลยครับไม่มีทางเลยครับมันกลับมาเรื่องเดิมครับเหมือนกับที่บอกว่ากกตเคยพูดตอนสมัยนั้นว่าสองกุมภาพันธ์ยังไม่พร้อมเลือกตั้งให้เลื่อนไปก่อน
อืม ครับ
ซึ่งการเลื่อนไปก่อนก็เพราะว่าอะไรเพราะเขาคิดว่าจะมีคนมาขัดขวางการเลือกตั้งและมีการขัดขวางการเลือกตั้งจริงๆ
อืม
และศาลรัฐธรรมนูญก็ตัดสินใจตัดสินออกมาในเชิงในเชิงที่ว่านะครับ
ครับ
ว่าเหมือนคล้ายๆจะโมฆะ
อืม
เพราะมีการที่ว่าบางคูหาไม่ได้เลือกตั้งให้ครบทั้งประเทศ
อืม
ซึ่งกระบวนการนี้มันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้
ครับ
ฉะนั้นถ้าวันนี้บอกว่าโอเคกกตเดินหน้าบอกจะยี่สิบกรกฎาคมขึ้นมาปุ๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าถ้าเกิดใครบอกว่าจะขู่ขู่สักหน่อยว่าจะต้องมีการขัดขวางการเลือกตั้งอีก
อืม
มันก็จะต้องเลื่อนออกไปหรือเปล่า มันต้องมีปัญหาต่อไปหรือเปล่า
อืม ครับ
แต่มันไม่จบแน่ๆ
อืม
มันจริงๆสุดท้ายมันก็ต้องกลับมาที่ว่าเจรจาและพูดคุยกันซึ่งซึ่งน่ากลัวเพราะว่าสังคมไทยเนี่ยมีทางออกสองทางสำหรับการเจรจา
ครับ อือฮึ
ทางหนึ่งก็คือว่าต้องมีผู้หลักผู้ใหญ่มาช่วยกันมาช่วยกันบอกว่าพอได้แล้วนะแล้วก็มาเจรจากันกับอีกทางที่เคยเกิดขึ้นในอดีต
อืม
คือการต้องมีการบาดเจ็บล้มตายเกิดขึ้นจำนวนมาก ถึงจะถึงจะเริ่มถอยมาเจรจา
อืม ครับ
ณวันนี้ผมกลัวว่าสังคมยังยังไม่ตระหนักว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วพอสังคมไม่ตระหนักเนี่ยทุกคนก็ปล่อยให้มันเดินเนินนานต่อไปเรื่อยๆ
อืม อืมครับ สองทางที่อาจารย์วิเคราะห์ออกมาเนี่ยทางไหนที่มัน น่าจะเป็นไปได้ที่สุดในสถานการณ์ตอนนี้ครับ
คือผมมองว่ามันเป็นไปได้ทั้งสองทาง แต่ใจที่ผมอยากเป็นมากกว่า
อืม
คือผมมองว่าให้มีการคุยจากข้างบนลงมา
อืม
มีผู้หลักผู้ใหญ่ มีคนที่เป็นที่นับถือในสังคมเนี่ยช่วยกันเรียกคนกลุ่มที่มีปัญหาทั้งหมดเข้ามาคุยกันมาประนีประนอมกันได้ไหม
ครับ อือฮึ อืม
อาจจะเป็นทางในทางลับนิดหน่อยก็ได้ หรือทางเปิดเผยก็ได้
อืม
แต่ให้มีการคุยกันลงมาเออผมไม่อยากเห็นภาพของการบาดเจ็บล้มตายเกิดขึ้นอีก
ครับ อืม
คนไทยเราผ่านประสบการณ์ที่มีการคนไทยฆ่ากันเองมาหลายครั้งแล้ว
อืมครับครับแต่ว่าทางนี้ดูเหมือนว่าหลายคนก็วิเคราะห์คงเป็นไปได้ยากเหมือนกันเพราะว่าบรรดาผู้หลักผู้ใหญ่เองก็ไม่ได้เป็นเอกภาพในสถานการณ์ปัจจุบันเพราะงั้นก็
จริงครับจริง
ก็เลยดูเหมือนว่าทางออกที่สองก็คือเรื่องของ จะต้องบาดเจ็บล้มตายกันอีกใช่ไหมถึงจะต้องนำไปสู่การคุยกันซึ่งอันนี้มันเป็นเรื่องที่ถ้าอย่างนั้นถ้าเกิดว่ามันมีความสุ่มเสี่ยงที่จะเกิดในทางออกที่สองที่เราวิเคราะห์กันเนี่ยกลุ่มขั้วที่สามจะทำอะไรได้บ้างอาจารย์
ครับ ผมว่าในสถานการณ์ประเทศไทยมันไม่ค่อยเหมือนที่อื่นในทั่วโลกแล้วครับตอนนี้มันอยู่ที่เกณฑ์ที่ว่าถ้าเราเป็นคนทั่วๆไปที่เราพยายามจะออกมาบอกว่าช่วยกันประนีประนอมนะช่วยกันสงบสันตินะแล้วกลับมองว่าโดนมองว่าเป็นศัตรูจากทั้งสองฝ่ายด้วยซ้ำ
ครับ อืม ครับ
นะไม่ใช่แค่แค่จากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแต่ทั้งสองฝ่ายสังคมไทยณวันนี้เราเราพิสูจน์ในช่วง สามสี่ เดือนมาที่ผ่านมาแล้วว่ามีการใช้ความรุนแรงเกินกว่าที่เราคาดหวังไว้
ครับ
เช่นมีการใช้ระเบิดมีการใช้อาวุธสงครามต่างๆเออผมเคยคุยกันเล่นๆในกลุ่มเพื่อนว่าเออเรารวมกันไหมมาจะให้มาจุดเทียนกันอีกรอบไหมหรือว่าออกมาเดินขบวนบ้างไหมเล็กๆอะไรเงี้ยเพื่อให้เป็นสัญลักษณ์ว่าเราได้มีการอยากอยากจะเห็นสังคมเดินแบบนี้แต่ทุกคนก็จะพูดเหมือนกันหมดเลยว่าความปลอดภัยล่ะ
อืม ครับ อืมอืม ครับครับ อือฮึ ว่า อืม
ใช่ไหมครับเราไม่รู้เลยว่าถ้าเกิดเราทำอะไรในครั้งนี้
แม้แต่ทำในการรณรงค์ในเชิงของสันติภาพ
ครับ
ก็ไม่มีความปลอดภัยเหมือนกันใช่ไหม
สมมติว่าสังคมมันเปลี่ยนไปแล้วครับมันมันไม่เหมือนตอนก่อนเลือกตั้งสองกุมภาแล้วตอนนั้นเราเราก็มีคนพยายามจะทำแล้วก็ในการที่จุดเทียนต่างแล้วก็ไม่มั่นใจว่าจะปลอดภัยหรือเปล่าแต่สุดท้ายก็ปลอดภัยดี
อา ครับ อืม ครับ
แต่ณวันนี้เราไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นอีกเหมือนกันฉะนั้น
อืม
ก็ก็แนวโน้มถ้าเกิดขึ้นจริงๆอย่างที่เราคุยกันเมื่อกี้ทุกคนก็คงต้องถอยกลับอยู่ที่บ้านตัวเองแล้วดูสถานการณ์แต่ผมไม่หวังว่าจะเกิดไม่อยากให้มันเกิดลักษณะนั้นเกิดขึ้นครับ
ครับ ครับ อืมครับครับตอนนี้ทำอะไรไปไปบ้างทั้งในสองในสองแนวทางที่วิเคราะห์ก็คือในกรณีที่ต้องรอดูว่าศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยอย่างไรในวันพรุ่งนี้ถ้าเกิดวินิจฉัยเป็นสุญญากาศเลยฮะเครือข่ายขั้วที่สามจะทำอะไรครับถ้าสุญญากาศเลยแล้วก็ ให้ไปหารัฐบาลเฉพาะกิจเฉพาะการกันขึ้นมาเนี่ยนะฮะจะด้วยวิธีการไหนก็แล้วแต่ซึ่งซึ่งก็คงต้องรอดูพรุ่งนี้คือหยุดการเลือกตั้งไว้ก่อนแล้วก็ไปสู่การมีรัฐบาลเฉพาะกิจเฉพาะการที่อาจจะ ยอมหรือว่าไม่ใช้กฎหมายรัฐธรรมนูญบางมาตราเพื่อให้ได้มาซึ่งซึ่งการเป็นรัฐบาลเฉพาะกิจถ้าเป็นแบบนี้กลุ่มขั้วที่สามจะเคลื่อนไหวอย่างไรครับ
ต้องต้องยอมรับว่าจริงๆเรายังคุยไปไม่ถึงตรงนั้นเลยครับเพราะมันสถานการณ์ตอนนี้มันเปลี่ยนแปลงเร็วมากวันต่อวันเลยนะครับมันเราแทบจะเดาไม่ถูกที่เราได้คุยกันไปแล้วบ้างก็คือว่าเราพยายามจะรวบรวมกลุ่มมากขึ้น
อืม ใช่ครับ อ่า อ่า ครับ
ถ้าเราจำได้ตอนช่วงก่อนเลือกตั้งสองกุมภาพันธ์มีกลุ่มเล็กๆเกิดขึ้นมากมายแต่ละกลุ่มก็เกิดขึ้นโดยอิสระกลุ่มพอกันทีกลุ่มแอนกลุ่มต่างๆเนี่ยครับหรือแม้แต่กลุ่มใหญ่ๆอย่างส
อืม ครับ อืม สองเอาสองไม่เอา
ใช่ครับหรือสปปต่างๆก็พยายามจะติดต่อกันอยู่ว่ามีความคิดที่คล้ายๆกันบ้างไหม
ครับ ใช่ แล้วแล้วตอนนี้สามารถที่จะรวมเป็นพลังของเครือข่ายประชาชนจริงๆได้ไหมครับที่เอาจาก คนทุกก็อาจจะเป็นคนกลางก็ได้นะคนที่เขาอยู่ฟากแล้วแต่ละข้างแล้วอาจจะดึงมายากเอาคนกลางซึ่งเป็นพลังส่วนใหญ่ของประชาชนเนี่ยออกมาแสดงอะไรไหมครับว่าอย่าได้เกิดความรุนแรงแล้วก็
ครับ ก็
หาทางที่จะทำให้เกิดการคุยกันให้ได้
ยังยังยังพยายามติดต่อกันอยู่ครับในในโลกความจริงก็คือว่าเราอาจจะต้องเริ่มจากการมีแถลงการร่วมกันก่อนว่าเส้นทางที่เราอยากเห็นเป็นยังไงจริงๆเราคิดเรื่องโรดแมพเป็นหลักก่อน
อืม อืม ครับ
ว่าเราเห็นแล้วว่านักการเมืองที่เขาพยายามเสนอโรดแมพกันอยู่นี้ไม่ว่าจะเป็นฝั่งท่านอภิสิทธิ์เองก็ตามหรือว่า
อืม
ในส่วนของทางเพื่อไทยก็เสนอขึ้นมาเนี่ย
ครับ
ยังไม่เป็นที่ถูกใจเท่าไหร่ในเชิงของของประชาชนทั่วๆไปในกลุ่มพวกเราเอง
อืม ครับ
เอ่ออย่างของผมที่เสนอขึ้นมาท่านอื่นเห็นว่าไงบ้าง
อือฮึ อืม
บางท่านก็ตอบรับอย่างรวดเร็วอาจารย์เอกชัยที่มสยามกลุ่มเพื่อคนทีกลุ่มแอน
ครับ อืม อืม อืม
กลุ่ม Respect My Vote หลายๆกลุ่มที่คิดว่าคิดคล้ายๆกันเนี่ยเริ่มค่อยๆรวมกัน
ใช่ครับ อือฮึ
ก็อาจจะต้องขอรวมกันมาก่อนแล้วก็แถลงการร่วมกันแต่นี่เป็นการค่อยๆเปิดให้กับสังคมเห็น
อา ครับอืม
ว่าสังคมมีทางเลือกหลายทางนะ
อือฮึ
ณวันนี้ถ้าเกิดสังคมทั่วๆไปประชาชนตั้งดูข่าวอยู่เนี่ยก็จะคิดว่าเขามีแต่แค่คนสองกลุ่มเนี่ยทะเลาะกันแต่จริงๆแล้วคนตรงกลางๆผมว่าเป็นกลุ่มใหญ่นะ
ครับ ใช่
และจริงๆสังคมมีเฉดสีมาก
ใช่ครับ
คนที่แดงๆแต่เฉดสีมากลางๆก็มีเยอะคนที่เหลืองๆก็เฉดสีกลางๆมาก็มีเยอะทำยังไงให้คนตรงนี้มีเสียงมากขึ้นในสังคม
อืม ใช่ครับ อืม ครับ
ฉะนั้นถ้าเราสามารถรวมตรงนี้ได้ไม่ใช่แค่เรื่องของการไปเลือกตั้ง ยี่สิบ กรกฎาคมแต่ถ้าเป็นประเด็นอื่นๆที่เราคิดว่าจะต้องรณรงค์ต่อไปก็อาจจะทำให้ง่ายขึ้นแต่วันนี้มันต้องเริ่มจากการรวมรวมคนกันก่อนให้ได้ก่อนครับ
อืม อืมครับและถ้าหากว่ามีการวินิจฉัยในลักษณะที่ยังคงมีการเลือกตั้ง ยี่สิบ กรกฎาคม อันนี้ก็อาจจะง่ายหน่อยในการที่จะเคลื่อนไหวต่อเพื่อที่จะให้เกิดการเลือกตั้งเพราะมันมีมันมีอะไรนะเป้าหมายที่ชัดเจนอยู่แล้วคือยังไงก็ต้องเดินไปสู่การเลือกตั้ง
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
ยี่สิบกรกฎาคมแต่ถ้าไม่ใช่อันนี้ก็เป็นประเด็นที่
ใช่ ครับ
น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะครับ
เท่าที่ดูมีความเห็นคล้ายๆกันอยู่บ้างเช่น
ครับ
ถ้ามันเกิดขึ้นมาจริงๆนะครับการมีนายกที่ไม่ใช่สสเนี่ยเป็นประเด็นที่หลายคนคิดคล้ายๆกันว่าไม่เห็นด้วยครับ
อืม อืมครับแต่อาจารย์ฮะในกลุ่มคนที่เขาเห็นด้วยแล้วก็บอกว่าอาจจะเป็นแค่ชั่วคราวไม่ได้อยู่ยาวเลยแล้วก็ต้องการที่จะให้คนที่เป็นที่ยอมรับของทุกฝ่ายด้วยนะนายกคนนี้ถึงแม้ว่าจะไม่มาจากการเลือกตั้งก็เถอะมันน่าจะพอยอมกันได้ไหมครับในภาวะที่การเมืองบ้านเมืองเรามันไม่ปกติแบบนี้
คือเนื่องจากความไม่ปกติครั้งนี้มันยืดเยื้อมาค่อนข้างนานนะครับมันทำให้เกิดความไว้วางใจ
ครับ
ที่เคยมีในสมัยอดีตเนี่ยมันหายไปค่อนข้างเยอะเมื่อในอดีตประชาชนทั่วไปบางทีก็ไม่ค่อยไว้ใจนักการเมืองอยู่แล้ว
อืม
ณวันนี้พอเจอสถานการณ์แบบนี้คนที่เข้ามาเล่นในเกมการเมืองใครเสนอต่างๆก็เริ่มมีการไม่ไว้วางใจมากขึ้น
ครับ
ฉะนั้นกรอบเวลาเป็นสิ่งที่ทุกคนทุกคนกลัว ทำไมแนวคิดของกปปสที่เคยเสนอซึ่งหลายคนก็รับได้ว่าปฏิรูปก่อนไหมแล้วไปเลือกตั้งทุกคนจะกลัวกันว่าปฏิรูปยังไงทำอะไรกันบ้างแล้วกี่ปีกี่เดือน
อืม อ๋อ ครับ อืม อืม อืม
บางคนบอกว่าแค่หนึ่งปีบางคนบอกปีครึ่งบางคนบอกสองปี
อืม
มันเหมือนกับการยึดครองอำนาจไปนานๆหรือเปล่าแต่ถ้ารัฐบาลที่เป็นอย่างที่ว่าเมื่อกี้เป็นครมคนนอกที่ตั้งขึ้นมาเพื่อให้มาดูแลต่างๆเราบอกว่าสี่เดือนก็เสร็จเราอาจจะบอกโอเคเห็นด้วยแต่แล้วก็ความจริงล่ะมันเท่าไหร่แน่มันอาจจะกลายเป็นหกเดือนเจ็ดเดือนหรือเป็นปีหรือแรมปีเพราะปฏิรูปไม่ง่าย
อืม ครับ อืม อืม ครับ
มันอย่างเงี้ยครับความความไม่ความไม่มั่นใจเนี่ยนำไปสู่ความกังวลมากขึ้นพอกังวลมากขึ้นการรวมตัวในเชิงที่ความรุนแรงก็อาจจะตามมาในอนาคตได้ครับ
อืม อืมถ้าอย่างนั้น ข้อกังวลของหลายๆหลายๆคนนะประชาชนที่อาจจะไม่ใช่ข้างใดข้างหนึ่งหรือข้างใดข้างหนึ่งก็ตามแต่ไม่ต้องการให้เกิดความรุนแรงในสังคมไทยเนี่ย เราจะทำอะไรกันดีฮะในกลุ่มขั้วที่สามเราจะหยุดยั้งหรือต่อต้านการนำไปสู่การใช้ความรุนแรงของทุกขั้วที่ที่ขัดแย้งกันตอนนี้อย่างไร
ใช่ครับคือจริงๆมันต้องเริ่มเรียนรู้ประวัติศาสตร์บ้างครับโดยภาพรวมคนไทยเราบางทีไม่ค่อยเรียนรู้ประวัติศาสตร์หรือแม้แต่เหตุการณ์เฉพาะหน้าเมื่อไม่กี่เดือนนี้คนก็ลืมอย่างเร็วมาก
อืม ครับ อืม
คนลืมไปว่าเรามีการเหตุการณ์ยิงกันนะมีการปาระเบิดเกิดขึ้นนะมีความตายมีการสูญเสียเกิดขึ้นนะและในอดีตในอดีตมันมีคนเคยบาดเจ็บล้มตายกับเหตุการณ์ทางการเมืองไปขนาดไหน
อ๋อใช่ครับ ครับ ครับ
ฉะนั้นตรงนี้ผมว่ามันต้องรีบดึงขึ้นมาก่อนเออเราน่าจะได้เรียนรู้แล้วสมมติเราเป็นฝ่ายกองเชียร์ของกปปสซึ่งผมมีมีเพื่อนมีญาติมากมายที่เป็นกองเชียร์เนี่ยแต่น่าจะได้เรียนรู้ว่าหลายๆอย่างที่ทำไปเนี่ยมันไม่ประสบความสำเร็จหรอกนะ
อืม ครับ ครับ อืม
ที่บอกว่ามีการปิดเมืองจะเป็นการปิดถนนปิดสี่แยกปิดสถานที่ราชการหรือสมัยพันธมิตรบอกปิดสนามบินนั่นไม่ใช่เส้นทาง
อืม ครับ อืม อืม อืม
ไม่ว่าจะเป็นกลไกต่างๆที่เราทำอยู่ขนาดนี้จริงๆมันไม่ใช่เส้นทางมันนำไปสู่ความสูญเสียหรือความรุนแรงได้
ครับ
เส้นทางที่แท้จริงคือการต่อสู้ทางประชาธิปไตยมากกว่า
ครับ
คือผมไม่ได้บอกให้เขาเลิกเลยนะครับผมบอกว่าถ้าใครไม่เห็นด้วยกับเพื่อไทยไม่เห็นด้วยกับท่านทักษิณสมมตินะครับ
อืมอืม ครับ
ก็ต้องหาวิธีการต่อสู้ในเชิงประชาธิปไตยแต่ใช้วิธีการในทางรัฐธรรมนูญในการต่อสู้กันน่าจะใช้โอกาสนี้ในการเรียนรู้อดีตว่าเกิดอะไรขึ้นและอะไรที่มันไม่ประสบความสำเร็จและอะไรที่เป็นเส้นทางในอนาคตต่อไปมากกว่า
อืม อืมอืม อืมครับก็ช่วยๆกันส่งเสียงนะครับว่าเราจะหยุดยั้งความรุนแรงนี้ได้อย่างไรแล้วก็ช่วยกันเตือนสติซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่จะเรียกว่าวิก็เป็นเป็นช่วงเวลาที่วิกฤตหรือว่าหัวเรียวหัวต่ออย่างยิ่งสำหรับประเทศไทยอาจารย์นะก็คงต้องให้กำลังใจกันต่อแล้วก็
ใช่ครับ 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 ครับ
รอลุ้นกันต่อในวันพรุ่งนี้ด้วยอาจารย์นะ
<laughs> ครับ
อาจารย์ขอบพระคุณมากที่ร่วมรายการนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ได้ครับ สวัสดีครับ
เอาละครับและนี่คือทั้งหมดของรายการฟันธงสำหรับคืนนี้นะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับอาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์ผมจอมเพชรประดับและทีมงานลาไปก่อนครับสวัสดีครับ